ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองน้ำทิพย์ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบวัน สิบคืนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์เข้มขังวิทยาคุณหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินพระครูกิติคุณวิสุทธิ์วัดโนนหัวช้างหลวงพ่อสารันวัดดงน้อยหลวงพ่อแดงวัดหนองปลาไหลและพระอธิการวุฒิกตะสาโรเจ้าอาวาสวัดหนองน้ำทิพย์ตลอดงานมีสวนสนุกกลางคืนมีมหรสพสมโภชพบกับลิเกไทยคณะดวงใจรักศิลป์ และหมอลำกลอนประยุกต์คณะแม่ศรีนวล
เฮามีฮีตบ้านเฮาชาวอีสานโบราณเพิ่นกล่าวฮีตสิบสองที่มีมาแต่เขาสืบสานไว้
การแสดงวงดนตรีจากพันปจวหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและสนุกสนานกับภาพยนตร์กลางแปลงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพิธีตัดหวายลูกนิมิตและเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพิธีอุปสมบทหมู่สนใจมีดตัดหวายและเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด แปด สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก ดำเนินการจัดงานโดยชาวบ้านหนองน้ำทิพย์มหรสพชมฟรีเที่ยวงานได้บุญได้กุศลเต็มที่ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองน้ำทิพย์ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี